PIMA.PROJect เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับรถโฆษณาเคลื่อนที่ แต่ว่าของเราจะไม่ใช่รถโฆษณาแบบเดิม อยากใส่ความแปลกใหม่ไปด้วย ก็คือแบรนด์สินค้าต่างๆ ก็สามารถทำ pop up store บนรถเราได้ แล้วก็จะขับทัวร์รอบเมือง
การออกแบบของเราอ่ะเรารู้สึกว่ามันต้องมีประสบการณ์ร่วมว่ะจะต้องไม่ปิดทึบให้ดูน่าสนใจ ประตูจะต้องเปิดได้ ปิดได้ให้คนขึ้นมาได้ด้วย
ทุกวันนี้ก็คือถ้าทุกคนเห็นบนท้องถนนก็คือเราขับกันเอง จริงๆก็เคยลองแล้วเป็นสาวออฟฟิศมาแล้วหลายบริษัทเลย แต่ว่าไม่ชอบจริงๆ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง วันหนึ่งอ่ะหนูอยากช้อปปิ้งน้ำหอมแบรนด์หนึ่งใน TikTok ค่ะ ซึ่งราคาน้ำหอมอันนั้นอ่ะก็ไม่ใช่ถูกขายในออนไลน์อย่างเดียวไม่มีหน้าร้าน แบรนด์พวกเนี้ยเข้าในห้างเนี่ยก็อาจจะแบบว่าต้องเสียหลายแสนในการเช่าที่ก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าเราทำแบบว่าเป็นรถเคลื่อนที่ก็คือแบรนด์สินค้าต่างๆ ก็สามารถทำ pop up store บนรถเราได้ แล้วก็จะขับทัวร์รอบเมืองให้ทุกคนก็สามารถรู้จักแบรนด์นี้เพิ่มขึ้น คือหนูทะเลาะกันหลายรอบมาก ก่อนหน้านี้สามล้อตุ๊กตุ๊กรถพ่วงรถอะไรเราคิดมาหมดแล้ว ที่เป็นรถ truck อะค่ะ เพราะเราคิดว่าถ้าลูกค้าเสียเงินให้กับเราอะมันคุ้มค่าที่จะดีไซน์ออกมาได้สวย แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากกว่ารถคันเล็กๆ คอนเซ็ปต์เป็นรถโฆษณาเคลื่อนที่รับการโฆษณาสินค้าทุกรูปแบบ เราสามารถดีไซน์แล้วก็ decorate ออกมาให้ตามคอนเซปต์ของคุณ ลูกค้าแน่นอนว่าคุณจะได้การโปรโมท คือเราจะวิ่งรอบกรุงเทพให้ จริงๆ วิ่งรอบเมืองได้ทุกเมืองเลยค่ะ แล้วก็เราให้การโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม แล้วคุณสามารถเอารูปภาพเราที่เราถ่ายให้เนี่ยไปใช้ทำคอนเทนต์ในช่องตัวเองได้อีกด้วย สร้างตัวตนเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ
การออกแบบของเราอ่ะเรารู้สึกว่า มันต้องมีประสบการณ์ร่วมว่ะจะต้องไม่ปิดทึบให้ดูน่าสนใจ ประตูจะต้องเปิดได้ ปิดได้ให้คนขึ้นมาได้ด้วย
เราหว่านไปทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแบรนด์ทุกสินค้า ลูกค้ารายแรกนะคะ เป็นตู้ photo booth เล็กๆมินิมอลจริงๆ เรามี สาม แพ็กเกจค่ะ เวลาวิ่งจะไม่เท่ากัน แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันแปลกใหม่ <laughs> รอบคันเป็นรถใสๆแบบนี้ คือหนูเอารถคันเนี้ยไปขับรอบมาแล้ว ทุกคนก็เหมือนแบบตื่นตาตื่นใจ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ น่ารักจัง ว่ากลางคืนอะค่ะ ถ้าเปิดไฟอย่างเงี้ยมันจะโดดเด่นมากบนท้องถนน ใช่ค่ะ มันช่วยสร้างการมองเห็นให้กับลูกค้ามากขึ้น
เคยทำสิ่งที่มันเป็นความฝันหลาย ๆ อย่างมาแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า มันไปได้เร็วแต่มันไปไม่ได้ไกลเลยครับถ้าณวันนี้เลยครับเกินฝันมาก ผมไม่เคยพูดกับแฟนด้วยซ้ำว่า ผมภูมิใจในตัวเขามากแล้วแบบ
ความรักอะเนาะ
<laughs> คือเราอยากให้มีจำนวนที่เยอะขึ้น
มันก็มีเหนื่อยบ้าง มีร้องเสียน้ำตาบ้างมันปกติ แต่ว่าถ้าถามว่าสู้ไหมคือสู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เรียนรู้ถึง mistake หลายอย่าง การทำธุรกิจหนูคิดว่ามันจะเริ่มมาง่าย แต่จริงๆ คือยากมากๆ ต้องกัดไม่ปล่อยจนกว่ามันจะได้ผลลัพธ์สำหรับใครที่มี product หรือว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่แล้วอยากให้คนรู้จักมากขึ้นนะคะ ก็สามารถติดต่อ PIMA.PROJect มาได้นะคะ เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคุณมากขึ้นค่ะ